เบนซ์ พรชิตา ลุคนี้สวยจึ้งมาก มิค บรมวุฒิ รีบขอแอ๊วบอกเผื่อฟลุ๊ค ทำเอาฮือฮากันไปทั้งโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ พรชิตา เพราะหลังจากที่ซุ่มลดน้ำหนักให้หุ่นกลับมาผอมเพรียวอีกครั้งงานก็ติดต่อเข้ามาแบบรัวๆอีกทั้งทางด้านสามีหนุ่มมิค บรมวุฒิก็ดูจะรักและหลงภรรยาขึ้นมากเป็นทวีคูณ ล่าสุดมิค บรมวุฒิได้ถ่ายคลิปเบนซ์ พรชิตาสวมใส่เดรสสีแดงเพลิงอวดหุ่นสุดแป๊ะพร้อมโพสท่าสวยเลิศจนเจ้าตัวถึงกับอดที่จะพูดแซวภรรยาไม่ได้ โดยหนุ่มมิคได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าหุ่นดีขึ้นแล้วขอแอวันละนิดเผื่อฟลุกเอ้ยจิตแจ่มใสอีมิกเบนส์มิกเบนส์พริมมิกเบนส์พริมแพรงมิกเบนส์พริมพรมเพรมพริมเจ็ดเยียพรังห้าเยียเพรมสามเยียปริมเจ็ดขวบปรางห้าขวบเปรมสามขวบมิกเบนชนลมิก งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์รัวๆทั้งยังคอมเมนต์บอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าเบนซ์ พรชิตาในลุคนี้สวยสับจนเอาอะไรมาต้านก็ฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆ